แม้ว่าณปัจจุบันนี้ประเทศไทยจะอยู่ในภาวะวิกฤตโควิดที่ทำให้คนไทยหารายได้ฝืดเคืองและถดถอยแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยนั่นคือแทบจะทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อธุรกิจใช้เน็ตในการเรียนออนไลน์และทำงาน work from home หรือติดต่อกับครอบครัวที่อยู่ห่างกันแบบ social distance และสิ่งที่ตามมาคือค่าโปรมือถือซึ่งบางคนจ่ายเดือนละ200บาทเท่ากับปีละ 2,400 บาทบางคน300บาทเท่ากับปีละ 3,600 บาท500บาทเท่ากับปีละ 6,000 บาท800บาทเท่ากับปีละ 9,600 บาท 1,000 บาทเท่ากับปีละ 12,000 บาทหรือมากกว่านั้นจะดีไหมถ้ามีโปรมือถือเหมาจ่ายปีละเพียง 2,090 บาทหรือเฉลี่ยเดือนละเพียง 175 บาทมาให้เราใช้อีกทั้งยังเป็นโปรที่สามารถโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมงไม่อั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตแบบ Max Speed แรงสุดไม่ลด speed ไม่อั้นอีกด้วยโดยมีเงื่อนไขว่าผู้มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้โปรมือถือนี้ต้องเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แอปพลิเคชัน ITS โดยการซื้อลิขสิทธิ์ต่อจากผู้แนะนำเพียงครั้งเดียวเมื่อคุณเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ITS แล้วนอกจากจะมีสิทธิ์ได้ใช้โปรมือถือในราคาประหยัดคุณยังสามารถนำลิขสิทธิ์ ITS ไปขายต่อให้กับผู้ที่ต้องการใช้โปรราคาประหยัดเหมือนกับคุณเพื่อสร้างรายได้อย่างไร้ขีดจำกัดอีกด้วยคุณสามารถนำแอปพลิเคชัน ITS ไปรับเติมเงินมือถือ 3 ค่ายยักษ์และมีคะแนนสะสมไว้เป็นรายได้ให้คุณด้วยคุณสามารถนำร้านค้าสินค้าและบริการเข้าร่วมแนะนำให้กับสมาชิกในแอปพลิเคชัน ITS ซึ่งในขณะนี้มีสมาชิกถึง 2 ล้านกว่ารหัสและเมื่อตัวคุณเองซื้อสินค้าและบริการในแอปพลิเคชัน ITS จะมีคะแนนสะสมเป็นรายได้ให้คุณด้วยคุณคิดว่าดีไหมครับเศรษฐกิจแบบนี้หากจะเลือกทำธุรกิจต้องเลือกทำธุรกิจที่อยู่บนพื้นฐานของความจำเป็นของมนุษย์นั่นคือสัญญาณอินเทอร์เน็ตถูกต้องไหมครับไม่ใช่วิกฤตแบบนี้จะต้องไปยัดเยียดสินค้าที่ไม่มีความจำเป็นไม่เป็นที่ต้องการและเพิ่มรายจ่ายให้กับเพื่อนๆเหมือนคุณต้องการวัคซีนไฟเซอร์แต่นำวัคซีนชิโนแวคมายัดเยียดให้ถูกต้องไหมครับท่านใดสนใจใช้โปรดีโปรถูกและมีรายได้สอบถามรายละเอียดได้นะครับไม่ใช่เรื่องยากครับสวัสดีครับ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น